แจกสูตรนมสดสตรอเบอรี่นะครับทำไว้กินกัน หรือว่าใครจะลองนำสูตรนี้ไปทำขายก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ พร้อมกับคำนวณต้นทุนให้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมพี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราแบ่งสตรอเบอรี่ออกมาก่อนนะครับ500 กรัม ใครที่อยากจะ save เวลาในการเคี่ยวนะครับก็สามารถนำสตรอเบอรี่มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ค่อยนำไปเคี่ยวกับน้ำตาลได้นะครับ หรือว่าใครจะนำสตรอเบอรี่ช่วงที่เขาแข็งแบบนี้นะครับไปเคี่ยวกับน้ำตาลเลยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม จากนั้นเราก็นำมาเคี่ยวได้เลยครับ ไฟที่ใช้นะครับใช้ไฟกลาง จากนั้นเราก็ใส่สตรอเบอรี่ลงไปได้เลยครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ วันนี้พี่ใช้น้ำตาลแค่ 200 กรัมนะครับ หรือประมาณ 14 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ใช้ไม้พายนะครับผมตะหลิวไม้พาย แยกสตรอเบอรี่ให้ออกจากกันนะครับ สตรอเบอรี่นะครับแต่ละถุงแต่ละยี่ห้อ ความเปรี้ยวหวานก็จะต่างกันนะครับ เวลาที่เพื่อนๆนำมาเคี่ยวกับน้ำตาลก็ลองใส่น้ำตาลลงไปก่อนประมาณ 200 กรัม ถ้าเกิดว่าเราชิมแล้วยังมีความเปรี้ยวอยู่เราก็สามารถเพิ่มน้ำตาลเข้าไปได้นะครับ จากนั้นก็ใช้ตะหลิวไม้พายกดกดบดบดเขาลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ หรือว่าใครจะลองมาเปลี่ยนเป็นตะหลิวที่มีช่องว่างแบบนี้นะครับ กดเพื่อให้เนื้อเขาละเอียดกว่าเดิมก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยเลยครับ เมื่อส่วนผสมของเราเริ่มหนืดขึ้นเริ่มข้นขึ้นแล้วนะครับ ก็ปิดเตาได้เลย หลังจากนั้นนำมาเทใส่ภาชนะของเราไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะพักสตรอเบอรี่ของเราให้อุ่นนะครับ ใครอยากได้เนื้อสตรอเบอรี่ที่ละเอียดกว่านี้ก็สามารถนำไปปั่นได้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องปั่นนะครับ ก็ทำแบบพี่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราได้เคี้ยวเนื้อสตรอเบอรี่ที่มีความหยาบๆนิดนึงมันก็จะอร่อยมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็พักให้อุ่นเลยนะครับ ขวดที่ใช้วันนี้นะครับ พี่ใช้ขนาด 220 ml เมื่อสตรอเบอรี่อุ่นแล้วเดี๋ยวเราจะมาตักใส่ขวดกันเลยนะครับ เวลาที่จะตักใส่ขวดนะครับ ให้ใช้กรวยช่วยนะครับ ตั้งกรวยให้ตรงๆ อย่าให้สตรอเบอรี่ที่ไหลลงขวดเนี่ยไปเลอะข้างขวดได้นะครับผม ปริมาณสตรอเบอรี่นะครับที่ตักใส่ขวดพี่บิ๊กจะใช้ช้อนโต๊ะแบบนี้นะครับผมใช้ 1 ขวดต่อ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ง่ายแล้วก็สะดวกดีนะครับ หลังจากนั้นก็ตักสตรอเบอรี่ของเราลงไปเลยครับผม ตั้งกรวยให้ตรงนะครับ เดี๋ยวเขาจะเลอะข้างขวดได้ เมื่อครบ 2 ช้อนโต๊ะแล้วนะครับ เราก็กระแทกเขาสักเล็กน้อยนะครับ ให้สตรอเบอรี่ของเราเรียบๆนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ทำให้ครบทุกขวดเลยครับ เมื่อครบแล้วก็จะได้แบบนี้เลย หลังจากนั้นก็นำสตรอเบอรี่ของเราไปแช่ในช่องฟรีซได้เลยครับ ในการแช่ช่องฟรีซนะครับพี่บิ๊กจะแช่อยู่ 1 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ เพื่อให้เนื้อสตรอเบอรี่ของเราเซ็ตตัวแล้วก็มีความแข็งตัวน้อยๆนะครับ เวลาที่เรานำนมมาเทใส่นะครับสตรอเบอรี่ก็จะได้ไม่แยกชั้นนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะแช่ใส่ช่องตู้เย็นธรรมดาก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม จากนั้นก็รอให้ครบเวลาเลยครับ เมื่อครบเวลาแล้วนะครับ เราก็นำออกมาจากช่องฟรีซได้เลย ดูเนื้อสตรอเบอรี่ได้เลยนะครับ ก็จะข้นขึ้นแข็งตัวเล็กน้อยนะครับผม ปริมาณนมนะครับที่จะใช้เทลงในขวดวันนี้พี่ใช้ 190 ml ต่อ 1 ขวดนะครับ ใครจะใช้น้อยกว่านี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ในการเทให้เพื่อนๆตะแคงขวดลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเทนมลงไปแบบนี้นะครับ ให้นมไหลผ่านข้างขวดลงไปข้างล่างนะครับผม อย่าเทแรงนะครับ ค่อยๆเทด้วยนะครับ ปริมาณนมที่เทลงไปนะครับ เราก็อย่าเทให้เต็มขวดนะครับ เดี๋ยวขวดเขาจะเขย่าไม่ได้ เราก็เว้นไว้สักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็นำฝามาปิดได้เลย ในการปิดฝานะครับ ให้เพื่อนๆกดลงแน่นๆนะครับ แต่ว่าในคลิปพี่อาจจะกดลงไม่แน่นเท่าไหร่นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ นมสดสตรอเบอรี่ของเรา 1 ขวด หลังจากนั้นก็ทำให้ครบทุกขวดเลยครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ วิธีการเก็บรักษาก็เก็บไว้ในตู้เย็นหรือว่าในถังน้ำแข็งได้เลยนะครับ กินเย็นๆสดชื่นมากเลย เดี๋ยวเรามากินพร้อมกันครับ วิธีกินนมสดสตรอเบอรี่นะครับให้ได้อรรถรสนะครับ ให้เราเขย่าขวดก่อนนะครับผม ให้สตรอเบอรี่ไปรวมกับนมสดนะครับ จากนั้นนะครับก็เปิดปากขวดออกได้เลยนะครับนำหลอดนะครับ เสียบลงไปแบบนี้ จากนั้นก็นำมากินได้เลยนะครับผม เวลาที่เราดูดนมเข้าไปนะครับ เนื้อสตรอเบอรี่ก็จะขึ้นไปด้วย เวลาที่เราเคี้ยวมันก็จะมีความรู้สึกหวานมันหอมนมกลมกล่อมมากๆเลยนะครับ ดีกว่าการที่เรากรอกใส่ปากนะครับผม เราได้นมสดสตรอเบอรี่ทั้งหมด 17 ขวดนะครับ เพราะฉะนั้นจะตกขวดละ 13 บาทจุด74 สตางค์นะครับ ราคาที่ควรขายก็ขายขวดละ 25 ถึง 35 บาทได้เลยนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ ค่าเดินทาง ค่าแรง แล้วก็ค่าอื่นๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ พี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่บิ๊กด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ลงคลิปใหม่ๆก็จะแจ้งเตือนไปยังทุกคนเลยนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ